สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพะลงทงลงทา หากินหาอยากหลังจากยายถ่ายรีวิวฝนตกมาแล้วยายก็ว่าแต่สิบ่ยายว่าแต่สิตกเหมือนมือเหมือนเวทเนาะบัดนี้ยายอยู่บ่ได้ทนบ่ได้ยายก็สิมาหา ของกินของอยากได้อันใดเอาอันนั้นได้ผักเอาผักเนาะพี่น้องเนาะหาทุกอย่างที่กินได้เด้อจ้าเด้อโอ้ยตาทองโอ้ยนี่ยายอยู่บ่เป็นยายก็จะหาเลาะแถวบ้านนี่เลยจ้าอยู่ไม่เป็นอดทนไม่ได้ นี่ยายก็จะเอาผัก นี่เอาไปหมก เอาไปหมกแจวกับปลาทูทอดเนาะพี่น้องเนาะนี่เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้อง นี่ นี่งามๆพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสุผู้ชูคนเขามาแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อยายหาหยังกะอันนี้เนาะพี่น้องยายไปใกล้บ่ได้มื้อนี้ฝนตกจะไปหาหม่องใดเห็ดก็บ่ค่อยออกเนาะพี่น้องเนาะบ่เพิ่นไปใกล้ได้เพิ่นก็ได้เห็ดนี่ยายสิเอาผักหยังผักกระเดาไปหมกแก้วพูนขึ้นเอาได้ให้ตาทองมาขึ้นเนาะพี่น้องตาทองมาก็ออกเอาลูกสาวก็มาบ่ได้ลูกสาวขายย่างหาอันเขาเนาะยายก็คอยย่างมากับตาทอง เออเออถ้ามื่น <laughs> ตกมากกะมื่นเนาะพี่น้องแห้งเติบอยู่หากบ่มีน้ำตกตั้งแต่หกโมงจนหอดสองโมงก็บ่มีน้ำเขาเดียวลิ่นๆเขาเดียวตกแห้งนี่เห็ดตะปุพี่น้องนี่เห็ดตะปุนี่ก็กินได้เด้อจ้าเด้อนี่กินได้ นี่นี่หมกก็แซ่บเห็ดตะปุแต่ยายบ่เอาไปหมกนี่เต็บกำลังเกิดเห็ดตะปุเห็ดตะปุยายก็บ่ <laughs> กินได้แต่ยายบ่เอาน้องแบบนี้ก็เขาเอิ้น ผักอันนี้เด้อจ้านี่ ผักขี้เหล็กสารนี่ กินได้ได้นี่แกงแซ่บคือกัน นี่ขี้เหล็กสาร ยายจะให้เบิ่งอีสานบ้านเฮากิน ไหนหากว่าว่ามันน้อยยายเลยบ่เก็บนี่ นี่ ขี้เหล็กสารเขาเรียกมัน ใบเป็นใบขาวๆ เออ เอาไปแกงก็แซ่บ แก้โรคน้ำไดพี่น้องทงลงทาหากินหาอยาก เดี๋ยวพี่น้อง ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย หาย ตาทองอยู่ใส่นอ พี่น้อง นี่สิมาเก็บผัก เลยจ้าเด้อเอาผัก ตาทอง
สวัสดีครับ
เออหลังจากฝนตกมาแล้วตาทองว่ามันเก็บผักบุ้งไปผัดก่อนเถาแล้วอ่ะ เออ
หาเก็บผักบุ้งไปพัด
หาเก็บผักบุ้งด้วยจ้าเด้อ ยายตาทองว่าอดทนมาได้เถามาหาเก็บผักดีกว่าแล้วอ่ะ ฝนจะตกแล้วอืมได้ถ่ายรีวิวฝนจะตกแล้วเด้ตาทองก็ว่าไปหาเก็บผักเถา ไปหาแจวแล้วอ่ะ หาผัดหาหยังกิน มื้อเช้าก็กินกับหยังละเท้า
เจ้ากินกับ แกง บัวแหน่กับ
ทอด
ทอดผักขาใส่ไข่กับทอดปลาทูพี่น้อง
ทอดผัก <laughs> วันนี้จะเก็บผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ยายในเด้อกับตา <laughs>
หาเก็บผักบุ้งไปแล้วพี่น้อง
อืม เออตาทองนี่ก็ เจ็บขา อืม บ่เศร้า ก็จะหาเก็บผักก่อน มื้อนี้เนาะจ้าเนาะ ไปหาเห็ดกะไปหาบ่เท้า ไปหามื้อมื้อใดมื้อวาน
เมื่อวานกับบ่
อืม
พอแล้วพี่ดอกหมานอยู่สองสามดอก
เออมันอยู่ไกลๆเนาะบ่ไปไกลแค่แน่เด้เนาะเฒ่าเนาะมันอยู่ไกลมันบ่ค่อยมีมันมีแต่
ปลามันน้อยพี่น้อง
ป่ามันน้อยอันนี้ว่าบ่ได้ไป ใกล้ใกล้ของป่าหลาย
ปลาเพิ่นใหญ่ครับคุณ
ป่าเพิ่นใหญ่เนาะไปก็ย่างอันนี้ตัวนี้ป่าน้อยป่า
ปลาน้อยย่างข้าวเดียวมันก็หมด
เอออืม จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ตากับยายในเด้อ หากินผักกินหญ้ากันมื้อนี้
กินผักที่กระบงด้วยพี่น้องเด้อ
หากินกับบุ้ง อืม นี่ได้เถาทึ่งๆได้เถา
โอ้ยคือคือบ่หลุดดอก
เออ อ๋อเก็บเอา ให้เบิ่งเถาให้เบิ่ง
ไปเบิ่ง
อืม เก็บทุกอย่าง เออโอ้ยงามงาม
เอา พอไปกินไปอยากอยู่สิดอกพี่น้องน้อยๆ
เออขันบ่ไปหานี่ก็บ่หากินก็บ่ได้กินก็กินแต่ซื้อแต่ปลาทูกิน อืมนะเถา
คือคือเก่าล่ะพี่น้อง
อืมซื้อคือเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ
หาไปแล้วก็ซื้อเพิ่นกินคือเก่า
อืม ก็ทำมาหากินจังซี่แหละอีสานบ้านเฮา
บ่ซื้อก็บ่ได้กินเพิ่น เฮ็ดเอาแต่ยอดมาเลยได้
อืม ปาดพี่น้องวงหนึ่งใหญ่หลงปิดก็ขอโทษขออภัยเด้อคันแม่นไล่หูไล่ตา ไป
ยายมัวแต่เว้ามวน
อืมยายมือเตียวเหมาะเว้ามวนอยู่
ชวน
นี่ เอามาใช้เท้าปาด
โอ้พี่น้องมันบ่งาม งามเลย
เอาทุกอย่างที่กินได้ เก็บผักกระเดาก็เก็บ เก็บ
ล่อเลี้ยงปลานกเขาข้าแมวตัวใหญ่ๆน้องเอ้ยงอนอ่อนเอ้ยเจ้าหอบเว้า
<laughs> อืม <laughs> มวนมวนมาเก็บผักกระตะทองกับมวน อืม
บ่เลยเข้าโคกเข้าป่าดอกเด้อพี่น้องฝนมันตกค่ำ
อืม ยายตาทองยังบ่ทันได้เฮ็ดกะวิงคันเฮ็ดกะวิงยายสิมาสอนอยู่ อืมคันพ้นบ่คันบ่มีน้ำนี่เนาะเฒ่า
คันบ่มีน้ำจังได
จังเออคันบ่มีคันพ้นบ่ตกมาคันน้ำบ่ขึ้น เนาะ
คันน้ำขึ้นหลายก็บ่ได้สอนพี่น้องเด้อ
เออ หากินหาอยากเลาะๆแถวเฮือนแถวบ้านตัว เนาะพี่น้องเนาะ
ป้าก็บ่มีง่ายดอกพี่น้อง
อืมก็เลยหาเบ็ดหาหยังใส่ น้ำก็บ่มีอยากหากินหาอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ หาต่อเบ็ดต่อหยังอีสานบ้านเฮา
ยายละต่อเบ็ดมานมานใด
เออ <laughs> ผักกระเดาก็สิไปเอาไปแจวนะเฒ่าเนาะเฮา เอาทุกอย่างที่กินได้ เก็บผักเก็บหญ้า พาดพี่น้องกำลัง หนอกงามเต็มเลย เอาแต่หน่อบัวบัวบ้านอัน อืม
ผักบุ้งก็งามงาม
อืม กินผักบุ้งได้ตาหวานฉ่ำดี
หวานวัด คันคนตาหวานจังได๋ก็หวานเนาะพี่น้อง
ไว้แจวก็สมบักฮุง พาพี่พาน้องกินจักหน่อยนี่
บ่ยอดมันสิโจโลเจเลอยู่
เห็นบ่งามๆนั่น เออเบิ่งพี่น้องเบิ่งตาทองเก็บ มันมือเลย
ของนะพี่น้อง
อืม
บ่เรื่องผักเก็บมวนแน่อยู่
อืม มามาเอาในยายกับตาเด้อ พี่น้องเอ้ย
ยายยายสิลงเก็บให้บ่
อืม
เอ้ยยุ่งประกบน้ำผัก
มียุงอยู่นะ
เฮ้ยเมืองมัน
โอ้ย
ก็เคยตกเลิก แซ่บ
โอ้ยุงมันอยู่ในน้ำคือกันดิ
ว่าว่าสัตว์มันสิไข่บ่ไหนสัตว์
<laughs> อืม
มันก็มีแรงน้ำ
อ๋อพี่น้อง อืมขันบ่มีบัวมีหยังเอาด่างสอนมาสอนเนาะเฒ่า เออคือสิถือ พี่น้อง ลกบัวออกติละเฒ่าไปเอาด่างมาสอนเร็ว <laughs>
ลก ลกสี่มือก็บ่แล้วเลยพี่
อืม
คือ สิได้สอนบ่บุยานแต่ไปนอนเจ็บกระดูกก่อน
<laughs> ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้บรรยากาศว่าแต่บรรยากาศสิดีคือมื้อเช้า หายมาแดดฮ้อนก็ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
เออจักหน่อยเพิ่นก็กุมมาดอก
เออจักหน่อยกุมมาอีก
เออ
อืมแม่น
พายุเข้านะพี่น้อง
เออ ป้านี่ไปตกใกล้แล้วพายุไป <laughs> นะ
บ่ายถึงค่ำ กรมอุตุ
เขาว่าว่าจะได
บ่ายถึงค่ำครับ
บ่ายถึงค่ำติ โอ้เจ้าเบิ่งข่าวนะคอยที่บ่ได้เบิ่งข่าว
หูข่าวเนาะ
อืม
ว่านกดไปพอเองเด้อ ไปกดไปมาไว้ไปถือ
อืม
เลยพังไปซะ
บ่ายบ่ายถึงค่ำแต่ค่ำเนี่ย เฮ้ยเมื่อคืนก็ตกอยู่ได้เถ่า
แม่ก็มือขึ้นกระตุก
เออ ตกบ่แห้งคือมื้อเช้ามื้อเช้าตกแห้งเติบอยู่ เนาะเถ่าเนาะ
คือมันปวด นะฮะแต่หยอดมันเด้อ
เขาจะหยอดงาม งามคือคนเก็บเนี่ย
คือคนถือกล่องเลยพี่น้อง คนถือกล่องก็งามเลย
อืม เท้า นั่นไปเอาผักอันไหนขอยน้ำแหน่ไปเอาเอาเก็บตัวนั้นก่อน
เดี๋ยว
ผักกระเดาเอาไป แจวมือแรง
เดี๋ยวพูดมันนี้ก็เศร้าแล้ว
กับปนปลาทูข่อย ฮะ
เดี๋ยวพูดมันนี้ก็เศร้าแล้ว
เออ เก็บออกหมดละพี่น้องเอ้ย
มันบ่มี มันบ่ปรุงพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็เก็บไปนำแน่
เออบ่บ่แม่นหาตั้งแต่ยายกับตาเนาะ ไป ได้หลาย ได้หลายล่ะ ตาทองก็ ขึ้นมา
บ่แม่นยอดบ่งามได้พี่น้อง
ยอดงามหมดเนาะเถา อืม เอาเก็บโอ้ยกำลังปรุง งาม ยอดผักกระเดา ยอดผักกระเดา อยากจะเอายอดผักกระเดาไป เห็นบ่ เจ้าปุ่นไปถูกกระแสวัดไปหมก
สูงแต่ว่า
กองกองกอง อืม เอื้อน เอื้อน โอ้ยยอดงามบ่พี่น้อง ยายสิขึ้นเบิ่งเทิงๆยอดงามเนาะพี่
ปาด
เออ
ปาดปาดปาดพี่น้อง
ไป
งามคือ
ไปใส่คุ
งามคือเจ้าของเจ็บ
ไปไป หาตัวนกไว้
เด้อพี่น้องเด้อ
ไปใส่คุ เก็บบ่เฒ่าเก็บบ่ หลายๆเลย เออบรรยากาศร้อน พี่น้อง ผ้าเปิดแล้ว กบห้อง ฝนตกเลยกบห้องเท้า พูนอยู่สระพูน พี่น้อง มาต่อ มาต่อบ่วง นกเด้อจ้าเด้อ พูนจักอันนะเท่าต่อไปจักอันแน่ๆสามสี่อันนะ นี่ต่อนกหยัง นกขุมอื่นหรือนกหยังเท่า
ตัวนกตุ้ม
เออนกตุ้ม สิหมานบ่น้อพี่น้อง คันบ่หมานยายก็บ่มาถ่าย <laughs> คันหมานยายก็สิถ่ายอยู่ <laughs> อืม หากินหาอยากจังซี่แหละพี่น้องอีสานบ้านเฮา เห็นบ่ นี่นะ ให้อันใดเนี่ยให้แน่ๆ ให้เท่าพุ่นนะ
โอ้
พูนพี่น้องออมเลยนี่
ปาดลงไป
นกตุ่ม ต่อมาแล้วละยะตะทองแล้วก็เลยมาต่ออันสุดท้าย เก็บผักแล้วเราก็มาต่อ อือ นั่น
โอ้ย
โอ้ย
มันก็อืดถึงที่
พูนไปบึงอยู่ ไปบึงอีกพุ่นนะ พูน เจ้า โอ้
ซึ่งเขาเปียกโดยมืดเลยพี่น้อง
เออเสียไปมืดอ้อม
แล้วก็ต่อออก
นกตุ่มมันเคยมาดูแถวนี้
นกตุ้มนกไก่หน้า
เออ
เกิดมาก
อืม กะ จะไปเฮือนที่นอเดี๋ยวพักได้ยาแล้วให้เบิ้งเท้า
พอกินพอยากันแล้ว
เออ อืม เห็นบ่พี่น้อง นี่ โยกขึ้นเบิ้ง พอกินพออยากอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไอ้กะสิจบคลิปมาหา
พี่น้อง ที่พัก
มาหาเก็บผักไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยจ้าใช้ยายโดยดีเสมอเมื่อมาที่เป็นกำลังใจยายถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
สวัสดี
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า
หลังฝนตกตาได้ก็มาเจ็บผักเลยพี่น้องหลังฝนแจกออกมาแล้ว
นี่ยายยางออกมาก็มาพ่ออีกแล้ว เอาทุกอย่างเลย นี่งาม พี่น้อง นี่ นี่ งามงามงาม เอาไปหมก ปาดนี่ งามดิ ผักกระเดา ยามนี่เขากินยอดมัน น้องพี่น้องเนาะ ยามนี่กินยอด ยามดอกก็กินดอก